เมื่อกี้ลูกบิดมันอยู่ฝั่งข้างนอกใช่ไหมเหมือน
แมนครับลูกบิดอยู่ฝั่งเราไหม
ลูกบิดมันอยู่นี่
บอก เอาผู้ใด
ทีเนี้ยจริงๆมันลูกบิดมัน ต้องอยู่ข้างใน
แมน
และตัวกุญแจมันอยู่ข้างนอก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาจะใส่บัตรพี่น้อง
ใครยืมขากล้องค่อยโดยไม่รับอนุญาต
พี่น้องไผพี่น้องมาเอาเด้อนี่พี่น้องไผนี่
มาแต่ใส่อีก
เขาบอกอยู่ไม่เห็นนกไหลเป็นบ้าด้วยกัน เอาปกติเจ้าก็เป็นบ้าอยู่ไหมวะ
โอ้ยเนาะ ยี่ห้อโซ
ฝากกดแชร์กดลิงก์กดลิงก์กดลิงก์ข้างล่างด้วยนะลิงก์ลิงก์ลิงก์อ่ะอย่าลืมกดลิงก์นะ
เลย
เอาใครตัวเนี่ยหนูว่างลิงก์เนี่ย
เออ โยนมาให้แน่ ว่านี่ว่าได้ตั้งใจสิได้ขายเนี่ยมากประตูเพิ่นเบิ่งซื้อข่อยว่าเนี่ยเฮ็ดนะ
มุเจ้าหูว่าผู้ใดทุบประตู
ใ
พูดความจริงเลย
ครทุบประตู
ใครเป็นคนทุบประตู
ไม่รู้ใครบอกมาเดี๋ยวนี้
แม่เจ้าของบริษัทไง
เจ้าของบริษัททุบประตูยายนวลเป็นคนเตะประตู
แม่นวล
<laughs> พังเลย
เดี๋ยววางลิงวางลิงก่อน
ครับ พ่อทำดีๆเด้อ โอเคพี่ก้าวกับคุณย่า
ไปซื้อของกันอยู่เบิดมือ เอาพี่หนุ่มไปหาของเจ้าไม่เจอเดี๋ยว
หาอะไร
นุ่ม นุ่ม
หนุ่มมาจะใส่อีก
นุ่มนุ่มอะไร
อะไรนุ่ม
เอาชื่อเจ้าแม่
เอาคือสีถามว่านุ่มมาใช่นี่ หนุ่มมาจะใส่อีก
เอาเขียนมาค่อยหาไม่เจอว่าจะไปวางลิง
<laughs> ก็จะไปวางดิ
ว่าจะไปวางลิง
โอ้ยนายดิ
มีผู้ใดมากดโกรธเนี่ย
จาก
เออ
ว่ากดโกรธให้แม่ข่อยเด้อข่อยขาวดิ
ซื้อยังนี่
ไอ้บักอันนี้แหละ
โอ้ย
เสื้อแดงๆนี่แหละ
ผู้เดียวเราไปอยู่ทั่วทิศทั่วแดน
จะคนพ่อบาทหรือบ่พ่อบาทบ่อันเพิ่นเสื้อแดงๆนี่ไง
ไปเฮ้าบ่
อยู่ในหันล่ะข่อยสังเกตอยู่หลายคลิปแล้วดิข่อย
เออ
หน้าตากันน่ากลัวดิไปกดไลค์ไปกด
บ่อยาก ไปกดโกรธให้เบิดทุกคนละโลด
โมโหให้กับโตเกียวหมดเลยนะ
เออ
ขอแสดงความดีใจด้วยที่ความอิจฉาของคุณมาร้อนแรงนะคะ สงสารมีอะไรโทรติดต่อมาเบอร์ตรงเดี๋ยววางเบอร์ให้ค่ะ
<laughs> เบอร์อะไรคะ
0 0 0และ0นะคะ
โอ้ยเนาะบอกเบอร์จริงเขาไปโลดแม่
เบอร์จริงเขายังไม่รู้
เฮา บ่ย่านอยู่แล้ว
ค่อยยังไม่รู้ว่าเบอร์ค่อยเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์ข่อยนี่บอกมันไป
ไปกดรูปโกรธคุณด้วยอุบัติเหตุว่าเขาเรียกว่ามืออุบัติเหตุหรือเปล่าไปกดแต่ฉันน่าว่าน่าจะไม่ใช่คนเสื้อแดงคือนานโดนเติบแล้วหลายโดนแล้ว
เห็นโดนแล้วเสื้อแดงๆนี่
อย่าให้เห็นนะอย่าเห็นนะเดี๋ยวจะซี่หน้าเลยนะ อย่าให้เห็น
<laughs>
ตัวต่อตัวจะซี่หน้าเลยนะ คนเสื้อแดงเนี่ยซี่เลยนะ
เออ เอาสั่นด้วยบ่แม่
อันดับแรกกดลิงก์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 ข้างล่างก่อน
กดลิงก์
เอาหาเนี่ยเฟซเราใส่ เบิร์นคือบ่ไล่เบิร์นลูกหล่ะ
เพจ เปิ้นบ่ว่าง
เมื่อวานยังว่าคนเบิ่งเป็นหมื่นไปเรื่องเมื่อวาน
โอ้ยผมนะออกกล้องผู้ใดก็ได้หรอกครับบ่ยากหรอกครับ <laughs>
คนเสื้อแดงเนี่ยไปโกดให้ลูกทุกคนค่อยเข้าใจว่า
แล้วเราเป็นเอียง
เราเป็นเราขอส่วนกุศล
เอาบ่
เจ้านี่ไปเฮ็ดบุญให้เราแน่
โอ้ข่อยก็ว่าข่อยเฮ็ดดูอยู่ได้เฮ็ดบุญนี่
เออ
ถ้ามันสิถึงเราบ่ล่ะฮึ
นี่ไง
บ่ถึงดอกเบิ่งหน้าตาแล้ว
แม่ครับโพสต์ลิงก์ไปเลย
ย่านบุญพลาภาสางบ่หอนเราอะนะ
อันดับแรกต้องไปอะไรต้องไปเอาอันนี้ก่อน
เอาลิงก์
สวัสดี400ท่านครับ
ผมยังไม่ซื้อเฟซเจ้าเลยเห็นที่ไหนอันนี้เมื่อกี้นี่บอก
อะไร
ใช่เหรอของพี่หนุ่มเหรอ
ใช่
โรงงานผลิตแคบหมู
โอ้
ภาษาไทยตก
อะ
แคบหมู
แคบหมู
แคบจริงๆใช่ไหม
แคปหมูแคปนี่ต้องมีไม่ตีไหม
ใช่
หรอ
ใช่ตัวเกียว
แคลฟหมู
ใช่ไหมไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
อะไรแม่
ใช่ตัวเกียวอะไร
โตเกียวมิวสิก
ค่ายเพลงไหม
ใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมนี่อันนี้นี่แล้วก็ไปแตะตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปกดลิงก์ใช่ไหม
งาน
ไปจะถือบอกกดลิงก์กดลิงก์เลย
ถูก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 
กดลิงก์กดลิงก์เลยบัดนี้ฮะพ่อบัดนี้เฟซเจ้าจะใส่บัดนี้โอ้เห็นแล้ว
โอ้ยถามหาสร้างเอ๊ะ สร้างอหย่างเฮ็ด จอน บานประตูผีบ้าอย่างนี้จอจังซี่วะ เงือดไหล
ลอกจากข้างนอกดิ
รถแข็งหนอว่าเนี่ย
ฝนตกไหมคะฝนกำลังจะตกครับ
กำลังตกเลยพี่น้อง
อุ้ย ฟ้าห้อง
กำลังหึมมากครับผม
เอาพี่หนุ่มแล้วก็ต้องกดตัวนี้เหรอ
ไม่ก็ไม่ก็กดวางแล้วเราบอก
ฝนกำลังจะตกครับ
วางแล้ว
กดอันปากหุ่นในบน
ฟ้ากำลังร้องครับ
เอานี่เด็กทำแล้วนี่เบิ้ล
แม่ปักหรือยัง
ใช่ เขาตกปากเองเพราะ
โอ้ลืมไปลืม
โอ้ปักเอง
ว่าเราไม่ได้เป็นแอดมินเขาดี
จับศูนย์
ไหนล่ะปักหมุดยังไงล่ะบัดนี้
กดแชร์เลย
อ๋อนี่ปักหมุดความคิดเห็นโอ้โอเคครับปักหมุดให้แล้วนะครับ ปัดส่องประตูซื่อๆกับปักหมุดคลายบัตรได้พุ่นน่ะ
เจ้าเบิ้งเขาผู้เจ้าเบิ้งสอบเขา
ว่าแล้ว
นี่แม่ป้าคอยฝากมาให้ งานน้องคอปเตอร์ก็แม่ป้าคอยอยู่ไกลกันเขาไม่ต้องยัน
ยานหลานไม่ได้กิน
โอ้ร้านนี้ก็กินเขายันลูกหลานไม่ใครไม่ได้
ยานลูกยานหลานไม่ได้กิน
ก็
กิน
ภาวนาอย่าให้สกลนครตกนะครับ เดี๋ยวฝนมันจะทำงานครับ
ชี้งานเขา เออ
ห้อนนั้นจะฝนตกว่าก็มีนะป่าห้องเลย
ปักหมุดให้แล้วนะครับ
ประมูลจ่าลิง โตเกียวมิวสิก
ครับ สำห
EP
รับใครที่สนใจจะมาดูคอนเสิร์ตหน้างานก็สามารถ
6
ทักมาซื้อบัตรหน้างานในเพจเลยนะครับผมจำกัดแค่300ที่นั่ง
299 ใช่ไหม
ใช่ครับแม่
เอาเลือดไปในเห็นหน้าเวิร์นแน่
299ฟังแต่เสียงกับพ่อละครับผม
ค่าเช่าขา ขาโทรศัพท์นะ50
ก็บัตรหน้างาน299นะครับจำกัดแค่300ที่นั่งนะครับก็ทักเข้าไปซื้อในเพจได้เลย
เวิร์น แม่เราท่วงคาเซาคากว้างเฮา เขาท่วงคามันเราขึ้นเร็วๆ
ห่วย ห่วย
เขาพาเราไปรออยู่เบิดมือนี่เร็วๆเออ
แมนอยู่ดอก โอ้ตั้งแต่มานี่มีแต่เวียกแม่นกเนี่ย ใช่
ใส่เฮาบ่พักบ่ผ่อนแล้วบ่หยุดบ่ยั้งแล้ว
ตั้งแต่มานี่มีแต่เวียกแม่นะไม่ใช่เวียกพวกผมนะจะบอกให้
เอาแล้ววันนี้เงียบกิ๊บวันนี้
โอ้ย
ผู้หนึ่งมาแต่ยโสเด้อ
สองเสียงสองเสียงก็หนึ่งเสียงเอา
ผู้หนึ่งมาแต่อุดรเด้อ ผู้หนึ่งมาแต่อุดรผู้หนึ่งมาแต่ยโสเด้อนี่มามีแต่เวียกแม่นกเนี่ยนี่เด้อ
ให้แพ้แล้วแพ้แล้ว กดลิงก์กดลิงก์เลยกดลิงก์ข้างล่างเลยเด้อมุเจ้าเด้อ
น้องเหวินพี่ส่งผ้าห่มไปไม่ทราบว่าได้รับของหรือยังได้รับแล้วครับผม เป็นชื่อแม่คิงกระสอบใหญ่ๆใช่ไหมพี่
มันคืออะไร
ผ้าห่ม
ผ้าห่มเป็นทรงผ้าห่มมาให้น้อง
ผ้าห่ม โอ้ย
น้องไหน
น้องเหวินนี่แหละ
ไม่ใช่
ป้าสอบยังไงนั่นบอก โอ้โหต้องขึ้นรถนะเว้นนี่ไม่ได้แต่มันเหี่ยนะ
มันจะเสีย
ไม่เหี่ยนกเอาหมดนะไม่เหี่ยนกเอาหมดนะ
เนี่ยยังสั่นแล้ว เอาของลูกของหลานแล้ว
หลานมาอาข้าเจ้าเนี่ย
ใช่พี่ลี่ไหมมันใหญ่มากแม่มันลากไม่ได้
ก็ยกไปให้เขาดูสิ
ใช่ของพี่ลี่ไหมครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ
ยกกล้องไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
มันมีผ้าห่มห่อหนึ่งมาส่งนี่ครับ อันนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับชื่อผู้ส่งอุ้ยคือไล่แฮะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม น่าจะเป็นอันนี้ครับผมเอาไปแบ่งกันห่มจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยครับ อุ้ย
ยีเป็นแง่เลยไป
ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเพราะว่าอยู่นี่ก็ที่นอนปิกนิกก็มีครบทุกคนนะครับมีผ้าห่มมีที่นอนปิกนิก ถ้าจะแกะก็แกะให้พี่หนุ่มนี่แหละครับผม
อย่าง
ผ้าห่ม
เขามีอย่าง
ผ้าห่มที่พี่เป็นทรงมาให้ห่อบอกใหญ่เลยนี่
อ่าฮะ
ครับ
โอ้มันคุณส่งมาให้บ่ส่งให้เพิ่น
น่าจะใช่ค่ะพี่สั่งจากแม่สายมาค่ะครับผมกระสอบนี้เลยแหละยังไม่ได้แกะนะครับ ก็ไม่รู้ว่าของใครเนาะก็เลยไม่กล้าแกะ
<laughs> เอาบนสดวดเด้ว่าก็ได้เออ
ครับ ไม่รู้ว่าของใครครับก็เลยไม่กล้าแกะครับ ที่นี่ก็มีที่นอนปิกนิกมีผ้าห่มครบทุกคนอยู่นะครับ
เปิดกำลังนึกสร้างอยู่นะ
สร้างมาก
ว่าเจาะน็อตจังได้
อันนี้เขาใส่บ่
บ่เกี่ยวตัวนั้น
ยางกันกระแทก
บ่เป็นอย่างกระแทกกันมัน